สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้เปิดคลิปในป่าเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้คือเก่าจ้ะ สาวแหล่ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าเอาเฮาบ่ต้องเว้าโดนแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมันสิบ่ได้หลายเนาะ อ่าเริ่มลงมือเก็บกันเลยจ้ะเพราะว่าสาวแหล่เริ่มเก็บได้จักหน่อยแล้วเนาะ จับยุ้มหัวยุ้มหัวเลยเนาะพี่น้อง เก็บแบบฟ้าวๆ ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ได้เวลากลับไปหาปลูกแล้ว เพราะว่าบ่ายสามแล้วเนาะ มาดูผลงานวันนี้สองคน แต่ว่าพ่อน้องเอนาเนี่ยเราบ่ใส่ถุงมือนั่นก็เลยตำมือแล้วเนาะพี่น้องไม่ตำมือ ก็เลยให้เราเศร้าเก็บแล้วเลยเก็บบึดเดียวซะแล้วเลยเก็บผู้เดียว ก็เลยบ่ได้หลายมื้อนี้เดี๋ยวหันกล้องให้เบิ่ง นี่จ้าพี่น้องนี่จ้า เพราะว่าเราเก็บได้เบิดนึงแล้วก็ไม่ตำมือเรา เสียนตำมือเรา สาแหลกก็เลยบอกเราเศร้าเก็บ เก็บผู้เดียวก็สิบ่ได้หลายเมื่อวานนี่ได้ หนึ่งลังแล้วก็อีกตะกร้าหนึ่งเนาะแต่ว่ามื้อนี้ได้แค่ลังเดียว แต่ว่ากับโอเคเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาบ่ได้มาเก็บเต็มมือเต็มเว้นเนาะเขามาเก็บหลังเลิกเรียนเนาะ สองชั่วโมงครึ่งมื้อนี้ไปกลับบ้านฮับฝรั่งหน่อยพี่น้อง
Pekka
โอ้ย
Nei, du må ikke si feite mamma, da. Knekkebrød.
Pekka.
Ja.
มาหาฝรั่งหน่อยอยู่บัดหาเกนจ้า
Pekka.
ซื้อหยังก็ลูก เพชรกระเบอ
Pekka.
แปะแกเบอนักสอนแม่บอกภาษาโนสนะซื้อขนมปัง สวัสดีค่ะไปลูก ค่ะสวยๆก่อนแล้ว จะจะไปกินจังสั้นจะไปกินจังสั้นถ้าไปท่าขนมปัง หมูหมูเขาเฮ็ดจังไดก็หมู เอาก็หมูตัวเมื่อกี้เขาเฮ็ดจังไดก็
หมู
หมูฮ้องจังได
หมู
หมูฮ้องได จังสิบ่หมูฮ้องจังได ได้ไหมอีหล่าเฮ็ดได้ไหมหมูฮ้องจังได เอา กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า เอลิน่า อุ้ยหมากแอปเปิ้ลไปไส <laughs> พ่อลูกเก็บหมากแอปเปิ้ลกินจ้ะ เหลือจักหน่วย อืมสตรอเบอรี่ ต้นใหญ่เบี้ยก็หลายจ้ะพี่น้องแต่ว่าเขาบ่มีหน่วยแล้ว
Vad? Vad?
ต้นสตรอเบอรี่
Vad
มันบ่มีหน่วยลูก
Jag såg det.
เย้นางบอกว่าเยเสียอีกเกคือว่านางบ่เห็นหยังเลย พากันกินจนสิเบิดแล้วจ้าเหลืออยู่สี่หน่วย
Lelina ta den. Den. Se den. Elina tar den. Du tar den.
เก็บมาให้แม่ไหมลูก
Elina, ska du ta den?
มันอ่าสุกเต็มที่แล้วจ้ะพี่น้อง อันไหน สุกเต็มที่เลยเลยจะเก็บออก
แม่
คันว่าเก็บเขาก็สิเน่า เดี๋ยวจะทุ่ม Kan jeg få en? Takk, takk.
Sko.
เอ้า เอ้า
No, no, no.
โอ้ยาตอนนี้ก็ฮับลูกกลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะพี่น้องสาวแหล่ก็มาเริ่มตัดอ่าขาเห็ดแล้ว ตัดแล้วก็ผึ่งไว้ จ้ะ ผึ่งไว้มื้อเช้านี่สิได้เก็บเข้าไปแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ค่ำแล้วบ่มีแดดแล้วเนาะ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสิฟ้าวตัดขาเห็ดกันจ้ะพี่น้อง เริ่มค่ำเริ่มหนาวแล้วเนาะ